อ่ะหมายเดิมหมายเด็ดครับหมายนี้ หมายข้างกระชังนะหมายที่ไหนก็โดนตลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้จะมีผลงานไหมโอ้ยขึ้นอยู่นู่นกระสูบไม่ได้วะ โดน ยังไงมันต้องมีตัวตรงเนี้ยมันต้องมีตัวตรงเนี้ย
ว่าใจเย็น
ดิ้น อ่ะแต้มแรกมาแล้วครับ หมายเดิมนะข้างกระชังมาทีไรก็โดนตลอด ฝากผลงานด้วยครับ King Frog 20 กรัม โคตรเด็ด
ตบเหรอ กัด ปลาคู่ป่ะ
กระชังนี้เด็ดจริงๆ มาเหมือนเดิมครับ ตีปล่อยตกลงประมาณก้นกระชังนะครับ แล้วก็ค่อยๆกอขึ้นมากอช้าๆหน่อย มันจะเหมือนลูกปลาที่กำลังตายนะ <laughs> ไอ้นี่ช้าจังไวเลยฝากผลงานด้วยผมไปดูกันต่อ
เขากินดีจังเลยโอ้ โห นี่น่าจะทำ ครับ
อ่ะกระชังนี้ก็ แต้มที่ไหนไม่รู้ เหมือนเดิมครับฝากผลงานไว้ด้วยกับนี่ กระดี่คิงฟ็อกนะตัวนี้20 กรัมครับผม กัดดีมากๆหมายข้างกระชังไปดูกันต่อ ใหญ่ด้วยดูดิ ตามมีตามมีตามมีตาม จัมโบ้ไหมล่ะ สวิงก่อน โอ้ดัง สุดจัด โอ้โห จัมโบ้ครับ แล้ว เกือบสองผมว่านะ เหมือนเดิมครับท้ายกระชังนะ ตีไปไม่ต้องอะไรมาก ตีแล้วก็ปล่อยลงถึงประมาณก้นกระชังนะครับกะเอา แล้วก็ก่อขึ้นมาเรียบร้อยฝากงานด้วยกับ King Frog Giant 20 กรัม โคตรเด็ด เก็บแม่งไม่หมด
ไม่ลงใช่ไหมลงแล้วเดี๋ยว คนเพียบนะ แค่ใน YouTube เลย เยอะแล้ว ดี โอ้กินใกล้เลย
ไกลเลย โบยแล้วพี่
สวย
มีตามมามีตามมา
กัดแต่ของใหญ่ไปฮะ
ตามมาจริงๆด้วยพี่ เอาอยู่มาแล้วพี่มันตามมาเนี่ย
อันนี้ไงเห็นเนี่ย
ติดสายพี่แล้วไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ยลงมาแล้วมาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว เดี๋ยวยกเลย
ยกเลย
โบอีกแล้ว
โอ้โห ไปใหญ่มาก อันนี้มาเป็นคู่อยู่นะ
อ่ะเหมือนเดิมครับเดี๋ยวตัวนี้ King Frog แทน20 กรัม กระสูบเขื่อนดูดิ ใหญ่นะตัวนี้ประมาณโล2ได้ อ่ะ ฝากงานด้วยครับผมเดี๋ยวไปตามดูกันต่อ โอ้โหแรงเยอะมากตัวนี้ โอ้โหใหญ่ ใหญ่ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่มากอุ้ยหลุด โอ้ เสียดายยิ่งไป โดน เล่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวหลุดอีก สวิงดีกว่า ติดนิดเดียวนะครับ โคตรเถียงเลยตรงนี้ เรียบร้อยกระสูบข้างกระชัง ตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะนี่ครับ คิงฟ็อกแจนนะตัวนี้ขนาด20 กรัมครับ ตีข้างกระชัง ตัวแรกหลุดเสียดายมากใหญ่กว่านี้อีกไปฝากผลงานด้วยครับเดี๋ยวดูกันต่อ นี่ไงนี่ไงอุ้ยหลุดอีกแล้ว หมอพัตเตอร์ป่ะวะ นี่ไง ยกข้ามเดียวเลย ยกข้ามเดียวเลย
อย่างนี้มาช่าง
หมายกระชังอ้าวกล้องนี้ไม่ติด อ่ะเมื่อกี้หยอดเข้าร่องกลางกระชังนะครับ ดูดหลายรอบนะ กัดตั้งหลายที เอาตัวยันได้ครับฝากผลงานด้วยกับ King Frog 20 กรัม
โอ้กินใกล้เลย
ไกลเลย โบยแล้วพี่
สวย
ตามมาตามมา
กัดแต่ของใหญ่ไหมอะ
ตามมาจริงๆด้วยพี่ เอาอยู่มาแล้วพี่มันตามมาเนี่ย
อันนี้ไงเห็นเนี่ย
ติดสายพี่แล้วเดี๋ยวได้
เฮ้ย
เฮ้ยลงมาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว เดี๋ยวยกเลยนะ ยกเลย โบอีกแล้ว
โอ้โห ไปใหญ่นี่ ตอนนี้มาเป็นคู่อยู่นะ
อ่ะเหมือนเดิมครับเดี๋ยวตัวนี้ King Frog แต่อัน20 กรัม กระสูบเขื่อนดูดิ ใหญ่นะตัวนี้ประมาณโลสองได้ อ่ะ ฝากงานด้วยครับผมเดี๋ยวไปตามดูกันต่อ